อยากได้ sticker line ใหม่ฟรีๆทำยังไงไปดูกันนะครับ ก่อนที่จะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลูกหมูสตูดิโอให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราไปโหลดแอป My ais มาก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะสำหรับคนที่ใช้มือถือระบบ ais นะครับ คลิปนี้มือถือ ais นะครับจะมี point ให้นะครับ ถ้าเติมเงินปุ๊บนะครับ เราจะได้ point นะฮะ ให้เราไปโหลดแอป My ais มาก่อนนะครับ แตะเข้าไปนะครับ ลงทะเบียนกับแอป My ais นะครับ อันนี้ของผมได้ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ วิธีหา sticker ไลน์ฟรีทำยังไงนะครับ ให้เราลงทะเบียนล็อกอิน จากนั้นนะครับ แตะตรงสิทธิพิเศษตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูคำว่าสิทธิพิเศษตรงนี้นะครับ ให้เราเช็ค point ของเราก่อนนะครับ ข้างบนนี้นะครับ อันนี้ของผมมันเหลือแค่ สิบแปด point นะครับ เพราะผมได้ใช้แลกไปแล้วนะครับ หรือไม่เราแตะเข้าไปดูนะครับ นี่นะฮะ ของผมเหลืออยู่ สิบแปด point นะครับ มันมีวันหมดอายุด้วยนะครับ หลังจากที่เราดู point ของเราแล้วนะครับ ให้เราแตะตรงสิทธิพิเศษนะครับ sticker ไลน์แต่ละแบบจะอยู่ที่ราคา สามสิบ บาทนะครับ ถ้าตีเป็นเงิน หรือถ้าเราจะใช้ point แรกนะครับ ก็คือ สามสิบ point นะครับ หรือว่า สามสิบ คะแนนนะฮะ วิธีการแลกนะครับ ให้เราแตะเข้าไปตรงสิทธิพิเศษตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเลื่อนแถบตรงนี้นะครับ เลื่อนไปทางซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ จะมีคำว่า sticker ไลน์อยู่นะครับ ให้เราแตะเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือก sticker ไลน์นะครับ อันไหนที่เราอยากได้นะครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างนี้เขาจะเขียนว่า สามสิบ คะแนนนะครับ มีตัว P อยู่ข้างหน้าก็คือ point ของเรานั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าเป็นตีเป็นเงินก็ สามสิบ บาทนะครับ หลังจากที่เราเลือก sticker เสร็จแล้วนะครับ ให้เราแตะเข้าไปนะครับ ถ้าเราจะแลกนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ถ้า point เราพอ สามสิบ point นะครับ ให้เราแตะคำว่าแลกตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ของผมมีไม่ถึงนะครับ เพราะผมได้ใช้แลกไปแล้วนะครับ ของผมมีอยู่ สิบแปด point นะครับ ข้างบนนี้นะครับ เขาจะมีบอกอยู่ข้างบนนี้ด้วยนะฮะ ก็ถ้าเรามีถึง สามสิบ point นะครับ ก็ให้แตะแลกตรงนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการหา point ให้เข้าไปดูในคลิปเก่าๆในช่องผมนะครับ ผมได้ทำคลิปไว้นะครับ วิธีการหา point วิธีการแลก point นะครับ วิธีการใช้ point นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลูกหมูสตูดิโอให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ